ใช่ค่ะตอนเด็กๆเป็นคนที่แบบไม่สวยไม่สวยเลยนะคะแล้วหนูไม่มีแฟนไม่มีใครมาจีบหนูเลยนะ
จริงเหรอ
จนหนูอายุยี่สิบปีไม่มีใครมาจีบหนูเลยเคยลองจีบผู้ชายคนหนึ่งแล้วเขาบอกว่าไม่สวยอย่ามายุ่งอะไรอย่างเงี้ยแรงวะมีอยู่นั้นมีแต่พี่เติ้ลค่ะที่ให้กับมืออย่างงี้เพราะว่า
เออ ไม่สวย อ่ะ อุ้ย ได้
เขาจำได้หมดนะ
มีกล้องอยู่แต่ว่าเจอหลังกล้องพี่เติ้ลจำไม่ได้หรอที่พี่เติ้ล
ครับ
เอ้ย
อันเนี้ยคำถามพีคเลย
ครับ
ทำงานแบบเนี้ยมีเสี่ยมาขอดูแลบ้างไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับรายการ Option วัยรุ่นทำกิน รายการใหม่ล่าสุดของเราที่มีแต่พริตตี้สาวสวยระดับประเทศเป็นพริตตี้หรือ
อ่าน่ะ
mc นะ
เป็น mc ค่ะ
เป็น mc น้องอ่ะแนะนำตัวก่อนดีกว่า
เป็น
นี่น้องฟิล์มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
น้องฟิล์มเป็น mc ใช่ไหมครับ
เป็นพริตตี้
เป็นพริตตี้น้องพระพอย
เป็น mc ดี เจ ค่ะ
เป็น mc ดี เจ รับงานทั่วโลกนะครับผม
เจอโลกวะนะ
จะต้องบอกเลยว่าวันนี้เราได้คิวทองมามากนะครับ เพราะว่าเนื่องจากงานบางแสน
เป็น อี พี พิเศษสองคนเลยเหรอครับพี่
สองคนเลยวันนี้คือ
โอ้โห
ใช่แน่นแน่น
แน่นๆ เอาแบบว่าสองเลยอ่ะอยากได้ทั้งสองมาสัมภาษณ์เพราะว่าเราเห็นในโซเชียลเนี่ยคือมีพลังโซเชียลเยอะมาก
ผมบอกได้เลยว่าติดตามอยู่ทั้งสองคนเลยนะครับ
มึงรู้เหรอว่าคนนี้ชื่ออะไร
อ๋อก็พี่คนนั้นไงที่เขาชื่อว่านั่นนะครับพี่
นะ
วันนี้
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนนะครับแล้วเริ่มแต่คนซ้ายก่อนเลยครับ
โอเค
ชื่ออะไรครับ
ชื่อพะพอยค่ะ
พระพอยครับผมอายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบแปดปีค่ะ
ผม
ชื่อฟิล์มค่ะ
อื
นี
มผ่มจำได้ละ
ฟิล์มเนี่ยคือคือน้องฟิล์มเนี่ยพี่ก็ติดตามอยู่นะ
ครับ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
ครับเฮ้ยพี่ชอบมากตอนเฮ้ยน่ารักมากนะครับ
พี่คนน่ารักนะ
ตอนที่
เอาหนูพอหลวงน้องมาแล้วไงแล้วหนูอ่ะ
พระพอยก็น่ารัก
อ๋อก็
อ่
ไง
ยังเป็นที่หนึ่งในดวงใจเหมือนเดิมนะครับ
า
มึงจากไรวะไอ้เหี้ย รายการนี้เราจะ relax relax ไม่ต้องซีเรียสนะเราก็คุยกันแบบเพื่อที่อยากให้หนุ่มๆได้รู้ลึกมากกว่าที่เห็น
ค่ะ ลึกแค่ไหนคะพี่
ตามหน้าจอ ล้วงลึกไปจน
ล้วงล้วงไปถึงตรงไหนคะ
ไม่ใช่คือบอกว่าล้วงในใจภายในใจ
ครับ
อ๋อ
อาจจะเห็นหน้าเราสองคนน้อยหน่อยนะไอ้สัตว์เพราะตอนนี้พื้นที่แคบนะครับผมน้องฟิล์มอายุอะไหร
ยี่สิบสาม
โอ้ย
เฮ้ย
ต้องเรียกว่าพี่
ยี่สิบสาม
นี่พี่ทั้งสองคนเลยเพราะว่าผม
พี่อายุเท่าไหร่ครับ
สิบเก้าจุดห้า
โอ้ย
แล้วพระพอยเนี่ยตอนนี้มีแฟนหรือยังครับ
มีคนคุยค่ะ
มีคนคุยนี่ตอบแบบดารา แล้วน้องน้องฟิล์มมียังครับ
ไม่มีค่ะโสดสนิท
เฮ้ยใช่เปล่าพี่คนหลังเริ่มใจสั่นแล้วเนี่ยโสดสนิทอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่พี่ก็คืออายุยี่สิบหกเอ้ยไม่ใช่ยี่สิบแปดกับยี่สิบสาม
ยี่สิบแปดครับพี่ ครับ
อ่า
อายุแบบกำลังเป็นวัยรุ่นเลย
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นวัยรุ่นที่แบบว่าประสบความสำเร็จเราเห็นได้ตามงานต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งงานแต่งงานงานมงคลสมรส
ครับ เขาก็ไปนะ
ไปหมดค่ะ
งานเซยูผมก็เห็นครับพี่
ไปหมดครับไป
อ๋อไป
งานวันเกิดก็ไป
หมดทุกงานไปหมดทุกงานครับผมถ้าผมจะจ้างมางานที่ร้านก็ก็มาได้ทั้งสองคนเลยใช่ไหม
ครับ
มาได้ค่ะ
ครับไม่ติดอะไรเนาะ
สำหรับวัยรุ่น OPTION ได้หมดทุกอย่างอย่างอย่าง
โอคือมาใหญ่เอาหายแท้
คือน้องพระพอยเนี่ยเราจะเคยร่วมงานกันแล้วแต่อย่าง
ครับ ครับ
ใช่
น้องฟิล์มเนี่ยยังไม่เคยร่วมอยากจะร่วมสักครั้ง
ร่วมงาน
ร่วมงานใช่
ถ่ายคลิป
อ๋อ
ครับใช่ครับถ่ายคลิปก็เลย
อะไรพวกนี้แหละครับพี่
ร่วมงาน
วันนี้ก็เลยถือโอกาสที่จะชวนมาพูดคุยแบบสนุกสนานแนววัยรุ่นกันนะครับเพื่อที่ให้หนุ่มๆได้เห็นความสัมพันธ์ลึกซึ้งน่ารักมากขึ้น
ครับ ความน่ารักแล้วก็ ครับ
อ่า
เรื่อย
พี่อย่าลิ้นพันลิ้นพันค่อยๆค่อยๆหายใจเข้าหายใจ
เออค่อยๆหายเข้านะเพราะ
โอ้ย
ออกหายใจเข้าหายใจออก
โอ้ ย ขอจะใส่แว่น
เก็บทรง
หายใจยังไงนะ
ค่อยๆหายใจ
มาครับเดี๋ยวเรา
หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆ
อ๋อครับพี่ อุ้ย ขอบคุณพี่เติ้ลมากเลยครับ
คือผมมาให้มันไลฟ์สดอยู่ร้านอ่ะแต่มันไม่ไลฟ์สดอ่ะคิดดูแล้วกันนะ
ครับ
ทำไมอ่ะ
ก็มันอยากมาเป็นพิธีกรอ่ะ
อยากมาบางครั้งผมก็กลัวพี่จะตะกักหรืออะไรผมไม่ได้ช่วยเหน็บแนม
ใส่ใส่ใส่แว่นทำไมคะใส่แว่นทำไมใส่มันไม่ได้เออ
อ๋อผมถอดแว่นก็ปกติครับ เขาส่งมาให้ผมเองครับ
น้องฟิล์มไม่ได้เอาปากมา
เขาน่าจะเขินครับพี่
เขินเขินโอเคแซวเล่นแซวเล่นแซวเล่นแซว
น้องเขาน่าจะเขินอยู่นะครับ
นั่งนี่นั่ง
เล่นนะผมผมแซวเล่นเฉยๆนะครับ
ครับ
อยากรู้ว่าในการที่เราใส่ชุดพริตตี้เนี่ยถ้าเราจะสั่งจะตัดชุด option เนี่ยอยากรู้ว่าสัดส่วนของเราเนี่ยเท่าไหร่
อะไรคะน้องฟิล์มก่อนเลย
สัดส่วนครับ
สัดส่วนสามห้ายี่สี่สามสี่
ผมไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อมึงต้องทำยังไง
ต้องวัดเองเหรอ
อ๋อไม่ใช่ผมก็ถามบอกไม่เฉยเฉยแหละ
ประมาณนั้น
เออของหนูก็สามสิบสี่ค่ะยี่สิบสี่สามสิบห้าค่ะ
นี
อืมไล่เรียกกันนะครับไล่เรียกกัน
่ นะครับสำหรับหนุ่มๆที่ฝากคำถามมานะเราก็ถามให้แล้วอยากรู้ว่าไอ้ที่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นธรรมชาติใช่ไหม
ก็จะเท่ากัน
อันไหนคะ
อ่ะอันนั้นแหละ
ล่างหรือบนคะที่ทำ
บน
ที่ลากด้วยเหรอครับ
หน้าตาไง
อ๋อ
บนก็คือแบบเฮ้ยหน้าตาคืออันนี้หมอทำใช่ไหม
ใช่หมอทำค่ะ
ใช่
คือประมาณแบบว่าเขาเรียกว่าหน้าอกเนี่ยคือผู้ชายเขาอยาก
ธรรมชาติ
อืม
รู้เขาฝากคำถามเพื่อนฝากถามมาทีนะครับ
เพื่อนฝากถามนะคะ
ใช่ครับว่ากี่ว่ากี่ซีซีครับ
ใช่ครับ
สามร้อยหกสิบห้าค่ะ
ไม่เชื่อหรอก
ต้องจับเหรอ
ไม่ไม่
เอาแล้วถ้าทำอย่างนี้ทำเท่ากันแล้วมันใกล้เคียงกันหรือเปล่าครับพี่ผมไม่รู้ผมไม่ค่อยได้สังเกตนะ
ไม่
ก็สังเกตสิคะ
ก็เลย
อ๋อ
เอ้ย
เยอะ
สเปคผู้ชายเนี่ยเป็นแบบไหนอะครับถ้าแบบในร้านผมรู้รู้จักน้องๆในร้านผมไหมก็คือมีผมมีเนี่ยน้องๆในร้านอะคิดว่าใครหน้าตาดีที่สุดอะครับไม่ต้องแอคหรอกไอ้สัสสเปคน้องพะพอยเนี่ยเป็นเป็นแบบไหนครับ
ค่ะ ชอบผู้ชายสะอาด
เดี๋ยวลบรอยสักที่ไหนไว้สัก
ไม่ใช่หมายถึงว่า
สะอาดเนี่ยไม่เกี่ยวกับรอยสักใช่ไหมครับการดูแลตัวเองใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยวค่ะใช่การดูแลตัวเอง
อืม
การแต่งตัวดูจะสะอาดสะอาดแล้วก็แบบสูงสักห้าสิบสี่
อืม สูงอะไรห้าสิบสี่
สูงสักห้าสี่
สูงอะไรห้าสิบสี่บ้า
ก็เขาบอกคนแคะ
กูสูงห้าสิบเก้าแสดง
หมดสิทธิ์เลยทีนี้ยังไงคะห้าเก้าก็พอได้อยู่ค่ะ
จบกันแล้วแล้ว
โอ้
ไปไปได้
ความสูงประมาณร้อยเท่าไหร่ได้นะครับ
อ่าร้อยเจ็ดสิบขึ้นไปแล้วกันค่ะ
โอ้โหกูร้อยเจ็ดสิบสี่มึงอะ
อืม ร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
โอ้โหได้อยู่แล้วน้องฟิล์มอะครับ
ก็สูงกว่าค่ะก็
ตอนนี้สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบค่ะ
เฮ้ยพี่ร้อยเจ็ดสิบ
โอ้โหสูงกว่านะครับพี่
อยู่อยู่ในสเปคใช่ไหม
ได้นะ
เอออยู่ในสเปคแล้วหน้าตาเป็นไง
แล้วก็
อันนี้ชอบเถื่อนๆอะ
เทือนเทือน เหมือนกู firm อะเหมือนกู firm อะ
แล้วทำไมช่วงนี้พี่เติ้ลไว้เขายาวจังครับพี่
ไอ้สัส กูไว้เขาไว้หนวดด้วย
โอ
มัน
เหี้ยตอนเนี้ย
้ย
มันเล้าใจใช่ไหมเพื่อนเธอที่มันเล้า
กูบอกเลยไอ้สัตว์เอ้ย
ผิวพรรณมีส่วนไหมครับผิวพรรณประมาณไหนครับพี่
ใจใช่ไหม
ไม่ต้องขาวมาหนูไม่ชอบขาว
โอ้ย
โอ้โหกูผิวสีแทนพอดี
เอาแบบ
เอาวัดก็ได้นะวัดก็ได้นะ
ไม่ได้
นี่ โอ้ย
ได้เลยใช่ไหมคนนี้ได้เลยอันนี้หนูไม่เกี่ยวนะหนูไม่เกี่ยวเทปนี้เอาไปหนูไม่เกี่ยวนะ
ได้เลยอ่ะ ไม่ใช่ คือมันเป็นรายการนะครับอันนี้มันเป็น
ใช่ครับ
อ๋อทำทำตามหน้าที่
รายการที่ ผม ใช่เป็นตัวแทนของผู้ชายทั้งประเทศ
จริงๆแล้วเนี่ยก่อนเข้ารายการผมก็ไม่ได้เป็นคนอย่างนี้นะ
ใช่
ใช่หรอ
เยี่ยกว่านี้อาจารย์ ถ้าไม่มีผมนะทุกคนไม่ได้มาดูเทปนี้อ่ะผมบอกเลย
ถูกต้องครับเราทำเพื่อทุกคนนะ
ทำเพื่อทุกคนผู้ชายในไทยทั้งประเทศอ่ะ
อ๋อ
ครับ
ถามว่าที่จ้างน้องสองคนนี้มาเนี่ยเราได้แบบว่าเขาเรียกว่าได้เรี่ยไรมาจากใครไหมไม่ใช่มันเป็นความสนองความต้องการของเราล้วนๆเพื่อที่จะแบ่งแบ่งปันเสียสละให้ชายไทยได้รู้กัน
ไม่นะครับ อ๋อถูกต้องครับ
เรากูผิดตรงไหนอะกูถามหน่อยดิเนี่ยกูกูผิดตรงไหน
ไม่ผิดครับพี่
คือกูทำเพื่อผู้ชายไทยทั้งประเทศ
ถูกต้องครับ
ที่น้องเขามานั่งสองคนเนี้ยไม่เกี่ยวนะ
เรา ทำเพื่อช่องนะพี่นะ
เออเฮ้ยเอ้
ไม่เกี่ยว ตบไปเลยเต้
พี่ใจเย็นๆนะพี่นะ
อ๋อใจเย็นใช่ไหม
ใจเย็น ทำตามหน้าที่ใช่ไม่มีแบบสนองตัวเองไม่มี
ทำตามหน้าที่ใช่ครับ ไม่มีครับสนอง
ไม่มีแน่นอนอ๋อ
ไม่มีครับ
แหมเข้าใจดีมากเลย
ไม่มีอ๋อ
ที่ทำงานเป็นทั้ง mc ทั้งพริตตี้เนี่ยครับเราชอบตั้งแต่เด็กอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตอนเด็กเป็นคนที่แบบไม่สวยไม่สวยเลยนะคะแล้วหนูไม่มีแฟนไม่มีใครมาจีบหนูเลยนะ
จริงเหรอ
จนหนูอายุยี่สิบก็ยังไม่มีใครมาจีบหนูเลย
เออ
อาจจะน่ารักแต่ว่าคนไม่กล้าเข้าหาหรือเปล่า
แล้วหนูดำด้วย
เออ
ไม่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 มีใครจีบหนูเลยแล้วหนูหนูจีบใครไม่มีใครชอบหนูเลย
อ่ะ
เป็นคนที่จีบเขาก่อนด้วยเมื่อก่อน
ใช่ค่ะคือมองผู้ชายคนไหนก็คือพลาดหมดอ่ะเคยลองจีบผู้ชายคนหนึ่งแล้วเขาบอกว่าไม่สวยอย่ามายุ่งอะไรอย่างเงี้ยแรงวะ
ไม่สวย อ่ะ อุ้ย มึงนะเครื่องมึงดูอยู่นะ
พลาดแล้ว
มึงพลาดแล้วกูบอกเลย
ถูกต้องครับ
เขาก็บอกว่าเขาได้แบบผู้หญิงที่สวยกว่าแล้วอะไรอย่างงี้
อืมไอ้เชี่ยแม่งเจ็บใจว่ะ
อืม แต่ดีนะครับอย่างเงี้ยถือว่าเปลี่ยนให้มันเป็นแรงผลักดันให้เรา
เจ็บไหม
ใช่เป็นแรงผลักดันในการดูถูก
ใช่พี่ คือเขาก็ทิ้งหนูไปเลยไม่สวยเขาได้คนสวยกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเลยอะไร
อืมแล้วทุกวันนี้มึงยังอยู่ดีไหมกูถาม
<laughs> ทุกวันนี้อยู่ตายหาที่ไหนแล้วไม่รู้
เออ นั่นแหละ เราก็เลยคิดว่าเอ้ยมันเวลาอายุยี่สิบเนี่ยเราก็ต้องเป็นคนที่ดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะค่อยๆค่อยๆดูแลตัวเองไปเรื่อยๆ
ใช่ อย่างน้องฟิล์มเหมือนกันใช่ไหมแต่พี่คิดว่าน่าเป็นคนสวยตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับ
ฟิล์มหน้าสวยตั้งแต่เด็กๆค่ะ
นี่
ดูดูดูจากอะไรคะพี่ต้นแว่นแว่นถอดแว่นนิดนึงถอดแว่นนิดนึง
นี่น่าจะเป็น อี พี สุดท้ายของผมนะ
จากเสียงตายนะคะทุกคนเมื่อกี้
เออจากเด็กตายอ่ะ
ตบไปเลย
แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าชอบแต่งตัวเซ็กซี่เนี่ยตั้งแต่ตอนไหนครับในการทำงานเกี่ยวไหมหรือว่าปกติเราเซ็กซี่อยู่แล้วใช่ไหม
หนูเหรอ ใช่ ปกติไม่ค่ะปกติหนูแต่งตัวแบบบ้านๆมากแบบใส่เสื้อบอลกางเกงอะไรเงี้ยปกติจะแต่งแค่ตอนทำงานแค่นั้น
เออ เออ อย่างน้องฟิล์มเหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนค่ะหนูเซ็กซี่ตลอดเวลา
อ๋อ
เป็นคนมั่นใจตัวเองแต่วันนี้ได้แค่นี้เหรอนี่แค่นี้เหรอ
อ๋อ พี่บอกว่าเบาๆเออเบา
อ๋อไม่ไม่โอเคอยากให้เบาๆเดี๋ยวถ้าแบบว่าถึงล้านวิวสองล้านวิวให้มี อี พี ต่อไปต่อเอออย่างนี้ดีกว่ามันจะได้แบบเต้น
ครับ
ๆเสี่ยวขึ้นกว่า
กว่านี้
ครับ
นี้
นิสัยเนี่ยเราต้องชอบแบบคนนิสัยนิสัยรวยไหมมีก็เป็นกำไรเนาะเป็นกำไรมากกว่า
หนูว่าไม่อ่ะใช่ใช่แต่มีก็เป็นกำไร
ผมว่าผมว่าสมัยนี้คือเราเป็นคนที่ทำงานเองได้ใช่ไหมครับพริตตี้
ใช่ค่ะ
mc ทำงานเองได้แล้วก็โอ้โหงานแน่นมากแล้วจะบอกว่าเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่แบบว่าแม่งเข้าตาผมอะเก่งแบบไม่ต้อง
ใช่ครับพี่หาเงินเองได้แล้วผมบอกได้เลยว่าเงินที่เขาหาเนี่ยอาจจะมากกว่าผู้ชายบางคนที่ทำงานอีก
มากกว่ากูอะเพราะกูได้เดือนละหกพันอะ
จากเมีย
อย่าพูดเรื่องเมียได้ไหมน้อง
หกพัน
ตบไปเลย
เราคุยกันอยู่เนี่ยแล้วเรามาพูดเรื่องเมียเนี่ยฮะ
อ๋อ
ถูกต้องครับ
เป็นไปได้ไงอะ
หนูถามสเปคพี่เติ้ลหน่อยได้ไหมคะ
อืม
ได้ไหมขอขอขอเปลี่ยนนะคะ
เซ็กซี่เหรอยาวละ
อี พีนี้ขอเปลี่ยนเป็นสัมภาษณ์พี่
ได้
ได้เลยครับ
เติ้ลแทนอ่ะ
อ่าก็จะเป็นผู้หญิงที่แบบว่าเสื้อ
สีอะไรครับพี่
สีออกม่วงๆหรือว่าน้ำเงินก็ได้
เออ
ใส่กางเกงขาสั้นขายาวเนาะ
เกงลายๆอะไรเงี้ย
ถ้าเขานั่งถ้าถ้าเขาสมมติว่าเขานั่งรถ
ไม่ใช่เอาสเปคจริงๆจังๆเหอะไอสัตว์เดี๋ยวกูจะ
อ่าอ่าสเปคจริงๆ
สเปคตอนนี้ก็คือเป็นคนปัจจุบันที่ผมเลือกมาแหละครับ
น่าชาว่าซ่าว่าซ่า
ใช่ไหมคิว
ใช่ครับพี่เป็นคนที่ขยันมากเลยนะครับพี่พี่เบนครับ
อี พีนี้รอดตายแล้วค่ะมี อี พี หน้าแน่นอน
ถ้าบนโลกใบนี้เหลือพี่เติ้ลกับพี่คิวเนี่ยคือจะเลือกใครอะครับ
เท่าไหร่คะ
ผมก็น่าจะเกินจากมาตรฐานที่บอกมานะ
เออ
เฮ้ยมันต้องดูหน้าตาก่อนปะวะ
ก็คือ อี พี นี้คือแว่นไม่ถอดกันเลยนะพี่เติ้ลเหรอคะน้ำหนักน้ำหนักก็ได้ค่ะน้ำหนักอ่ะอ่าน้ำหนัก
อ๋อน้ำหนักน้ำหนักผมห้าสิบหกได้
โอ้ย
อันนี้เรื่องจริง
ได้อยู่ไหมเฟย์พี่เอาใครพี่เอาใครพี่ให้ให้น้องเลือกก่อน
ได้อยู่ ท้องตกไปเลย
เออ
เฮ้ย
ได้แล้วก็ไม่เกี่ยงไม่อะไรนะพี่นะไม่เป็นไร ติดเกาะหรือโลกนี้เหลือเราสองคนเขาเลือกสองคนก็ไม่เป็นไรครับพี่
ขนาดวันหนึ่งมันยังมีวันคู่วันขี้เลยอ่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับเป็นคำตอบที่ดีมากครับ
เออ ขอบคุณนะครับที่เปิดโอกาสให้พี่อะสเปคเนี่ยถ้ามาเจอเดินมาเจอเราสองคนเนี่ยผู้ชายเนี่ยอ่ะมีทั่วโลกแหละแต่คือเดินมาเจอเราสองคนเนี่ย
ถ้าสมมติว่าไม่รู้จักกันอ่ะ
อ่ะพะพอยชอบใครดีกว่า
เลือกยากซะด้วยทำไงดีอะ
ยากจริง
คือทุเรศทั้งคู่ใช่ไหม
ต้องได้แค่คนเดียวส่งไม่ได้
ไม่ได้สองไม่ได้สองคือหักกันเลยอ่ะหักเลยอ่ะ
เอาไงดี
คือโจทย์กันเลยอ่ะ
ทำไงดีทุกคนเอาไงดี
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้คนนั้นก็หล่อกว่าแต่ไอ้คนนี้ก็เป็นคนที่จะจ้าง
เออ
จริงๆแล้วเนี่ย
กูมาอะไรเงี้ย
ใช่ รู้ได้ไงรู้ได้ไง
จริงๆแล้ว
ขอเลือกพี่เติ้ลละกันค่ะเลือกพี่เติ้ลละกันค่ะ
อ๋อ งั้นเลือกยากแล้วก่อนเลือกพี่เติ้ลละกันก็ยังดีนะครับพี่ที่มีพี่เลือกสอง
หล่อกว่า
เออ
คนนะครับ
โอเคก็ขำๆกันไปคือเราสนุกสนานเนาะ
โอเค ค่ะ
ครับ
จะมาเปิดใจหนุ่มๆด้วยคือรายการเนี้ยผมจะบอกว่าผมมาสนองความต้องการของตัวเองล้วนๆโฆษณาไม่ต้องมีโฆษณาไม่ต้องเข้า
ครับ
อ๋อ
กูจ่ายเอง
แต่ถ้าจะเข้าล่ะครับพี่
เข้าก็เข้าได้เพราะตอนนี้กูเริ่มช็อตแล้วสัตว์
เข้าได้ครับพี่
ตอนเนี้ยคือที่เป็นพริตตี้ที่เป็น mc เนี่ยครับหนุ่มๆเข้ามาจีบเยอะไหม
มีเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ
กล้าจีบไหมผมถามหน่อยไม่ใช่คำว่ากล้าจีบไหมก็คือเราผมมองว่าเฮ้ยเราเป็นระดับ mc ระดับแบบว่าสวยเกินหรือเปล่าหรือว่าเป็นแบบคนเก่งเกินหรือเปล่าไหม
จะมาแนวเซลมากกว่าค่ะแบบน่ารักอะอะไรประมาณนี้มากกว่าใช่จะแบบถ้าลงทีคือแบบโอ้มาเลย
story ใช่ไหม ไอ เออคือเยอะเลยใช่ไหมอย่างอย่าง
ใช่
story จากใหญ่คอมเมนต์อะเราไม่สนใจอยู่แล้วแต่ไอที่มันจะมาลึกๆหลัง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 บ้านแหละจะเป็น
ใช่ค่ะ
story ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมีเราตอบบ้างไหม
ก็มีตอบบ้างค่ะแบบบางทีก็แบบกดไปดูก็ตอบบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โสดไม่โสดขึ้นอยู่กับว่า
ขนาด
นี่
ปัจจัยหลักครับ
แล้วอย่างน้องฟิล์มล่ะครับมีมีหนุ่มๆเข้ามาจีบเยอะไหมครับ
ไม่เยอะค่ะ
เข้ามาก็อาจจะเป็นแบบ
แบบว่า แบบว่ารู้สึกว่าแบบว่าตอบแบบ คือมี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 ของตัวเองอยู่แล้วอะ
ตอบไปกันแหละ หรือว่ามันเกิด
คือไม่กล้าเยอะไม่ไม่มีคนกล้าใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นไม่กล้าหรือว่าอะไร
หรือว่าอาจจะมีเข้ามาแต่มันเป็นเพราะว่าความเคยชินของเราที่เราเวลาออกไปทำงานแบบนี้จะเจอผู้ชายเข้ามาในแนวนี้บ่อยๆเราก็เลยเกิดความเคยชินเราก็เลยไม่ได้
อืม
ใช่แบบว่าไม่เหมือนไม่เหมือนจีบ
นึกถึงตรงนั้นว่าใครเข้ามาจีบแบบจริงจังหรือเปล่า
ใช่
เข้ามาแซวมากกว่าใช่ไหมเออไอพวกผู้ชายแม่งเหี้ยแม่งอย่าไปคบอย่าไปสนใจเยอะนะถ้าไม่ใช่พี่สองคนอ่ะก็บอกเลยนะผู้ชายดีๆมันแม่งไม่มีในโลกหรอกนอกจาก
ใช่ใช่ค่ะ ก็แบบว่า อะ เออ
ใช่ครับ
พี่สองคนนี่แหละ
บอสเลียบอสแรง
เหมือนแบบว่าถ้าหนูอะถ้าแบบไม่เคยเห็นหน้าอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อย
ค่าเท่าไหร่ ไม่ค่อยคุยใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะต้องต้องเคยเห็นหน้าก่อน
แสดงว่าแต่แต่ ตอนนี้เคยเห็นหน้าพี่แล้วนี่
ใช่
เออ
นี่
ปากเขามีด้วยนะครับถูกต้องไหมพี่
ไม่ถ้าบางคนคิดว่ามีแฟนแล้วก็คือไม่มี
ถ้ากล้าทักก็รักเกิดแน่นอนใช่ไหมแต่จริงๆถ้าเขามีแฟนอยู่แล้วเราก็ไม่สมควรที่จะเข้าไปไปยุ่งวุ่นวาย
ใช่
ครับ
เพราะดูอย่างพี่เป็นตัวอย่าง
ค่ะ
ครับพี่
เข้าตัวเองล้วนๆอ่ะจริงๆใช่ไหมคิวพูดไป
พี่เติ้ลเป็นคนที่รักแฟนมากนะครับ ถูกต้องครับพี่เติ้ลครับเป็นคนที่รักแฟนแล้วก็เป็นคนที่
มึงพูดสักสิบนาทีไปไอ้เหี้ย
หนูว่าเดือนเนี้ยพี่ได้หมื่นหนึ่งจากหก
ขยันทำงานอยู่แล้ว
ใช่ไหมจากหกพันพี่ได้หมื่นนึงบอลเตอร์ไม่ต้องเข้าขอให้เมียกูเพิ่มเงินเดือนก็พอนะครับผมโอเคแล้วก็จะถามว่าอันเนี้ยคำถามพีคเลย
พัน เอาไปเลยค่ะ ใช่
ครับ
ทำงานแบบเนี้ยมีเสี่ยมาขอดูแลบ้างไหมเออ
มีเยอะมากค่ะแต่หนูแต่หนูไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยสนใจ
จริงเหรอ
มีเสนอมาเยอะๆไหมพี่
เออ
เยอะแล้วแบบว่าขอแบบเลี้ยงดูบ้างบางทีก็แบบ
เท่าไหร่ครับเขาจะให้
ให้เดือนละห้าแสนบ้าง
เฮ้ยให้เฉยๆเหรอ
แสน ให้เฉยๆเหมือนทำบอกว่าอยากนัดเจอกินข้าวหนูว่าแต่หนูว่าไม่น่าจะได้แค่กิน
อยากเป็น
มีแบบ
ข้าวแน่
มีแบบเสียหน้าตาดีแถมรวยด้วยอย่างนี้มีไหมครับ
เหรอ
มีนะคะแบบพวกเจ้าของ พวกอะไรพวกเนี้ย
อืม
อืม
มา
หลักสูงสุดอะเท่าไหร่ครับเสนอมา
ห้าแสนค่ะ
ห้าแสนคือนัดกินข้าวเฉยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ก็มีนะพี่นะ
ก็มีก็มี
เพราะว่า
มีแบบ
ก็มีแต่แต่
เขาก็อาจจะติดตาม
มีมาเรื่อยๆ
เราไม่รับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ไม่ไม่ค่ะไม่เลย
เราเรารู้สึกว่าเอ้ยทำงานแบบเราสบายใจกว่าใช่ไหมเพราะว่าเราเคยเจอแบบประสบการณ์ที่ผ่านมามากกว่าที่แบบว่าคนเคยมีเสี่ยดูแลอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
อันนี้เราถามเปิดใจเลยเพราะว่า
จริงค่ะมีคนชอบถามหนูบ่อยๆว่าเออแบบมีเสียเลี้ยงหรือเปล่ามีเสีย
เสียแน่เลย
มันอาจจะเป็นความ
แน่ๆเลยอะไรอย่าง
เออ
คิดของผู้ชายที่มองเข้ามาในสิ่งที่เราทำงานในรูปแบบประมาณนี้ด้วย
เงี้ย
เออ
ใช่ค่ะคนจะมองว่าหนูแรงตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ผมเห็นพระพลอยนี่ก็คือลงคิวงานก็ไม่มีเวลาพักแล้วนะงานคือเยอะมากหาเงินเองได้นะครับและอย่างอย่างอย่างน้องฟิล์มมีมีมั้ยมีบ้างไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็มีค่ะมีแบบเออไปกินข้าวอะไรเงี้ยชวนไปกินข้าว
มีใช่ไหม แต่เราก็ไป
อืม
ไม่ไป
<laughs> มีหลักแสนไหม
มีค่ะมี
ก็มีหลักแสนแต่เราก็ไม่เอาเพราะว่าเรามีงานมีการอยู่แล้วอะเนาะ
ใช่ ไม่เอา เราก็ไม่มีงาน
ไม่มีงาน
เอา
ไม่เอา
ไม่เอาก็ไม่มีงานเหมือนกัน
แต่ก็ดีแล้วนะครับ
แต่ก็ดีแล้ว
เพราะว่าในสิ่งที่คนเขามองมาหาเราเนี่ยบางคนก็คิดเองแง่ไม่ดีด้วยบางคนที่เข้าใจในสิ่งที่เราทำก็มี
อืมเดือนเดือน เดือนเดือนเท่าไหร่ครับ
ก็
ห้าหมื่นพอไหม
ห้าหมื่นพอนะ
ให้เฉยๆอ่ะ
เฮ้ยพอนะ
อ๋อพอนะพอนะพอค่า
พอนะหนูหนูกิน
ขโมยตังค์เมียไง
ชาบูหมูกระทะ
หนูกินน้อย
ครับพี่
มึงสองหมื่นห้ากูสองหมื่นห้า
เฮ้ยได้ครับ
ได้ไหมเหี้ย
ว่าก็เลือกเราสองคนนะเมื่อกี้
โอเคอันนี้ก็เป็นคำถามเปิดใจแบบว่าเอ้ยให้รู้ไปเลยว่ามีมีมันมีแน่ไอ้เหี้ย
ครับ
ใช่
นี่ขับวนไปไหน
เออ
แฟนคลับเวลามาเนี่ยอย่างพะพอยเนี่ยผมว่าเจอหน้าเวทีเนี่ยเยอะมากคนเมา
ครับ
ใช่
คนเลื้อนเจอแบบแปลกๆเยอะไหม
มือไวอ่ะเจอบ่อยมากปุ๊บอย่างนี้เลยอ่ะก็ได้ค่ะบางทีก็แบบมือ
คือได้สัมผัสไหม เชี่ยเอ้ยแล้วทำไงเราทำไงได้บ้าง
ทำอะไรไม่ได้ก็ทำแบบนี้
แล้วมันจริงเหรอทำอะไรไม่ได้เหรอ
จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
ไม่ได้
พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอ
เอาไม่ทำบางทีหลบไม่ทันจริงๆค่ะบางทีหลบไม่ทันก็มีแซวลูกค้าไปบ้างบางทีบางทีลูกค้าก็จะกลัวเราไปเลยแล้วเขาก็จะไปเอง
เออ เออ เออ
ผมอยากจะสอบถามว่าเวลาที่เราไปออกงานตามต่างจังหวัดแบบนี้ครับมี
กาญจนบุรีบ้างไง
ค่ะ
ไหมครับแฟนคลับที่แบบบางครั้งเขาก็ติดตามเราไปคอยให้ขนมเราเอาของเล็กๆน้อยๆไปให้เราอย่างเงี้ยมีไหมครับ
อืม
มีดอกไม้บ้างแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นให้ทิปให้ตังค์
อืม
อ
มากกว่า
อ๋อืครับ
ม อย่างอย่างน้องฟิล์มมีไหมครับแฟนแฟนคลับแปลกๆแต่เรารับงานพริตตี้อย่างเดียวใช่ไหม
มีค่ะมี มี ใช่หนูคิดอย่างเดียว
พริตตี้ตามมอเตอร์โชว์ใช่ไหมครับตามสนามแข่งรถแต่ไม่ได้เป็น
ใช่ ใช่
mc ไม่ได้เป็นอะไรเนาะ
ไม่ได้เป็นค่ะ
แต่ก็ส่วนมากผมว่าการที่สัมผัสเนี่ยน่าจะพะพอยโดนมากกว่าใช่ไหมเพราะมันเป็น
เพราะว่า ใช่พี่พลอยจะเจอคน
เป็น
จะเจอเยอะ
แบบอันนี้เยอะกว่าหน้า
แหล่ง
กว่า
เวทีหน้าเวที
แหล่งหน้าเวทีไงแหล่งอบายมุขไง
ใช่ค่ะมือไวอย่างนี้
ครับเขาก็สมควรมือไวอ่ะ
แต่ผมไม่เคยนะผมไม่เคยไปงานหนึ่งนะครับผมไปยื่นให้มือพี่ครับปกตินะ
งานเสียอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมแต่พี่เขา
เอ้ยแต่งานเสียอยู่นะไม่ไม่มีใครยื่นปกติ
อาจจะ
เอ้ยนั่นน่ะไอคิวมึงโดนแล้วกูก็มีรูปอยู่นะไอ้สัตว์
ขอโทษครับพี่
มีอยู่นะมีมีแต่พี่เติ้ลค่ะที่ให้กับมืออย่างนี้เพราะว่า
ใช่
เขาจำได้หมดนะครับ
มีกล้องอยู่แต่ว่าพี่เติ้ลหลังกล้องพี่เติ้ลจำไม่ได้หรอที่พี่เติ้ล
เอ้ย
ตบไปเลยเต้
คือเราอยากให้กำลังใจในการทำงานแต่ละคนแหมเราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกน้องนุ่งน้องนุ่งพี่ไม่ยุ่งแน่
ครับ ครับ อืม แล้วถ้าน้องแก้นะครับ
เจ๊พี่ไม่แน่ใจ mc ต้องทำอะไรบ้างนะพูด
พูด entertain แล้วก็เดินล่อนไปล่อนมาแถวหน้าเวทีค่ะ
เออ เออเออแต่อย่างน้องฟิล์มเนี่ยก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ต้องพูดอ่ะ
ไม่ต้องพูดยืนถ่ายรูปเฉยๆเลย
ใช่ค่ะยิงให้ลูกกับรถเฉยๆนานสุดเหรอ
คือเราจะไปตามบุรีรัมย์มากกว่าใช่ป่ะตามบางแสนใช่ไหมเซอร์กิตมากกว่าอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นพวกมอเตอร์โชว์ที่แบบว่าอยู่ในห้างอะไรอย่างนั้นน่ะใช่อย่างนั้นนะครับมอเตอร์โชว์
เมืองทองเออ
อันนั้นหนูหนูยังไม่เคยอ่ะ
ที่ต้องยืน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะได้แบบว่าทำโชว์รูมแล้วก็ให้น้องฟิล์มไปยืนหน่อย
อ่ะ รอนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ยังไม่ทำก็ขอไปนั่งก่อนขอไปนั่งในใจก่อน
ใช่ นี่ได้อยู่แล้วอยู่ใจพี่ว่างจะมีใครบ้างจับจอง
เออ
เมีย
ว่า
เมีย
เมีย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 ใช่เมีย
เมียเมียท่องไว้เมียเมียเราทำงานเราทำงาน
เมีย แม่งเล่นแทนกู แล้วก่อนจะมาเป็น mc เนี่ยเราทำอาชีพอะไรมาเราถึงรู้ว่าเอ้ยอาชีพเนี้ยคือคือใช่ที่สุดแล้ว
ก่อนเป็น mc หรอหนูเป็นเอ่อสาวเชียร์เบียร์เด็กเซเว่นอะไรอย่างเงี้
อ๋ออ๋อเฮ้ย
อืมเคยเป็นเด็กเซเว่นด้วยเหรอครับ
ยค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นคนที่
ผ่าน
ผ่าน
อะไรมาพอสมควรอยู่ครับ
อะไรมาพอสมควรนะใช่ไหมแต่แต่อย่างน้องฟิล์มเนี่ยก็คืองานเดียวเลยปะจบมาแม่งทำแม่งเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่เคยได้เป็นพวก
เราใช้หน้าตาเป็นประโยชน์
พี อาร์ อะไรไม่ได้เป็นมาใช่ไหมครับ
ไม่เป็น
ไม่
ชอบ
หนู
เป็นไม่ทำ
งานมอเตอร์โชว์เลย
ไม่
นะครับผม
ไม่เป็นไม่ทำ
ไม่เป็นไม่ทำไม่อะไรสักอย่าง
ไม่ทำไม่ทำ ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาตังค์ไงตังค์ไม่เอา
เอาไม่เอา ไม่เอาอะใส่หัวอย่างเดียว
อ่ะว่าไงครับ
แล้วก็อยากจะสอบถามเพิ่มเติมครับเวลาที่เรารับงานเนี้ยมีงานแบบต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยเราก็คือต้องพักค้างคืนเปิดโรงแรมนอนอะไรพวกนี้เลยหรือว่าส่วนใหญ่ถ้าไม่ไกลมากเราก็เดินทางกลับบ้านตลอดหรือว่า
ปกติหนูอยู่หัวหินค่ะแล้วถ้าไปไกลๆก็
อืม
อุ้ย
ต้อง
อยู่หัวหินนะอันนี้เราไม่รู้นะว่าปกติที่เราเห็นเขาทำโซเชี
จริงเหรอ
ใช่ค่ะคือเป็นเด็กหัวหินเลย
ยลเนี่ยว่าเขาอยู่ที่ไหน เด็กประจวบ
เอาพระพลอยอยู่หัวหินเหรอ
ใช่ค่ะหัวหิน
แล้วน้องฟิล์มเด็กอยู่ที่ไหนครับ
บ้านหนูอยู่ประจวบค่ะแต่ตอน
อืมใต้ทั้งคู่นะพี่เต้นคน
อุ้ย จริงเหรอ
ใช
ใต้นะครับ
ผ่มคนใต้นี่
คนใต้พี่เต้นคนใต้
ผู้ชายได้
พูดใต้ได้
หัวใจ
ไม่
พี่
ชอบคนใต้
ชอบคนใต้
และพี่เต้น
ชอบคนใต้
พี่เต้นเป็นคนที่ชอบกินของใต้มากกินอาหารใต้มาก
ชอบคนใต้ คนใต้
ชอบคนใต้คนใต้มันร่อยจัง
กินแล้วแรงไดโอ๊ก
ได้แรงอ๋อจริงๆอยู่หัวหินเหรอแต่ตอนนี้ก็อยู่กรุงเทพด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพอเรามันทำงานก็ขึ้นมาก็กลับบ้าน
จริงเหรอตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกลับหัวหินเลยเหรอถ้าไม่มีงานอ่ะ
อืม
ใช่ค่ะกลับหัวหิน
อืม
เฮ้ย
เลย
เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่เราไม่รู้นะครับพี่ครับ
เพิ่งรู้เนี่ย ใช่เนี่ยหลายๆคนไม่รู้
ส่วนใช่ใช่หลายคนก็ไม่ค่อยรู้ค่ะว่าหนูอยู่หัวหินเขาบอกว่าอยู่หัวหินไม่ค่อยเจอแต่จริงๆหนูอยู่แต่บ้าน
อืม
บางคนคิดว่าคิดว่าอ่ะอยู่กรุงเทพแล้ว
ใช่
ใช่
เป็นบางคนคิดคิดอยู่กรุงเทพ
ค่ะส่วนมากคนจะคิดว่าอยู่กรุงเทพตลอด
ส่วนมาก mc อะไรเงี้ยคิดว่าอยู่กรุงเทพกันหมดเนาะแต่น้องฟิล์มก็อยู่ประจวบก็ไปกลับประจวบเลยเหรอถ้ามี
ใช่
แต่ตอนนี้หนูอยู่กรุงเทพค่ะแต่
งานก็
อืม
ว่าบ้านอยู่ที่ประจวบ
ความสวยแล้วเนี่ยเราคิดว่าเราสวยที่สุดหรือยังหรือเราคิดว่าเราทำงานพวกนี้ไปเนี่ยเราต้องเปลี่ยนแปลงหรือว่าอัปเดตตัวเองตลอดไหมครับ
เออเออต้องอัปเกรดไหมอย่างอย่างร้านเสื้อผ้าเราเนี่ยเราจะต้องอัพตามกระแสตลอดใช่ป่ะ
ครับ ตามกระแสตามสมัยเหมือนจมูกเป็นทรงสไลเดอร์
เออ
ลงสไลเดอร์ว่าซ่าน
แบบนี้ครับ ทรงหยดน้ำ
คิดว่ายังไม่ค่อยสวยค่ะแต่ก็พอไปวัดไปวาได้
ผมว่าขนาดนี้ดีแล้วไม่ต้องเติมอะไรแล้ว
เฮ้ยแต่ตอนนี้ นี่แนะนำให้ครับแล้วอย่างน้องฟิล์มล่ะครับไม่
ไม่ทำอะไรแล้วค่ะ
ไม่ ไม่ไม่เอาอะไรก็ไม่เอา เงินก็ไม่เอาค่ะ
ไม่ อันนี้คือเป็นตัวของตัวเองดีไงผมเออ
ครับ
อ่า
อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเอ้ยเป็นความเป็นตัวของตัวเองยังไงใช่ครับ
อืมว่าบุคลิก บางคนมาเห็นเขาเป็นบุคลิกไลฟ์สไตล์แบบนี้บางคนอาจจะชอบในสิ่งที่เขาเป็นก็ได้
ใช่แล้วตอนนี้มีผลงานอะไรให้ติดตามบ้างครับ
ไม่มีค่ะ
จิบหาย ตอนนี้ก็ฝากนะครับฝากเอ่อทั้ง TikTok นะครับผม YouTube Facebook ใช่ไหมพระพลอย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
search ไปแหละพะพอยอ่ะเจอแน่
ครับ
เจอแน่เฟซปลอม
เป็นปลอมเยอะมากต้องต้องดูผู้ติดตาม
อะไรนะอันนี้คือเฟซจริง
พี่เติ้ลเคยเข้าไปดูไหมคะ
เฉยทำ
OnlyFans
คือพี่ก็เจอหลายคนอยู่นะ
อ๋อถ้ากลับไปบ้านอะถ้าพี่เติ้ลหายไปจากโซเชียลแบบไม่โพสต์ถ้าแบบว่าปกติอะจะเห็นเขาโพสต์ทุกแบบห้านาทีแม่งสิบนาทีแม่งโพสต์อีกแล้วถ้าหายไปอะเตรียมเลย
อืม ครับเพราะเทปนี้แหละครับใช่ครับ ก็วันนี้ก็มา relax สนุกสนานกันนะครับผมฝากผลงานกับน้องๆสองคนด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ฝากรายการเราไว้ด้วย
ครับ
นะ ต่อไปก็ไม่รู้จะมีใครมาอีกไหม
หรือว่าบางคนเนี่ยดูที่เป็นเป็นคลิปไคลแม็กที่เราลงในไทม์ TikTok แล้วเนี่ยอยากดูคลิปเต็มเนี่ยต้องดูได้ที่ไหนครับพี่
อืม ดูได้ที่ YouTube ครับ แต่จริงๆแล้วพี่ลงเต็มแม่งไปหมดเลยนะ
ครับ เอ้า
ทั้งเฟซทั้ง TikTok
TikTok ก็ลงเต็มไปเลยครับโอ้โหได้ดูกันแบบ
เต็มแม่งไปเลยไอ้เหี้ย ได้ดูกันได้ดูกันทุก
ยาวๆเลยนะ
ใช่
แพลตฟอร์มอ่ะ เอางี้ดีกว่า แล้วก็อยากให้ใครมาก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะก็ฝากพะพอยฝากดูด้วยนะ
ครับ
เคยดูรายการผมไหม
เคยค่ะ
เอาแบบขำๆนะ แต่น้องฟิล์มเคยดูไหมครับ
ใช่
ดูตลอด
ดูตลอดล่าสุดลงอะไรไป
เอ่มไม่รู้
แล้วส่วนใหญ่เขาก็จะตอบกันประมาณนี้แหละ
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากให้สาวๆ หรือผู้ชายคนไหน ผมไม่ได้แต่เอาแต่สาวๆ นะ ผมจะบอกว่าผู้ชายก็
คอมเมนต์คำถามก็ได้นะ
อ๋อ พี่เคยเอาพี่แก๊ปมาหนูดู
ใครนะ
พี่แก๊ป
ถูกต้องแก๊ปเคยมาแก๊ป
ที่เป็นแก๊ป
อ๋อใช่ใช่ใช่
ปี้ ราชาปลาเผาอะ
นี่นี่เคยดูเคยดู
เขานึกอยู่นะที่เงียบๆไปเนี่ย
เออเออเออ
หนูก็อุบดูพี่อยู่นะ
ได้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 ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับผมผมอาจจะรั่วๆหน่อย
ครับ
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
ครับแล้วก็อยากจะให้เราตั้งคำถามอะไรที่มันเป็นคำถามที่ลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี แต่ละคนอยากรู้กันเนี่ยก็ตั้งคำถามกันเข้ามาก็ได้
ใช่ครับ ฝากรายการเราด้วยนะครับ อยากให้ใครมานั่งตรงนี้ก็คอมเมนต์กันเข้าไว้
ครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย ก็ฝากน้องๆสองคนไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้สนุกสนานกันไป ใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้
ครับ ใช่ครับพี่ต้องขอบคุณพี่เขาสองคนด้วยนะครับ
โอเค ขอบคุณนะครับพี่พะพอยนะครับผมแล้วก็น้องฟิล์มนะครับผม
ขอบคุณพี่พลอยด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องฟิล์มด้วยนะครับพี่ฟิล์มด้วยนะครับ
วันนี้เราก็ต้องม้าไปก่อน
ครับลาไปก่อน
นะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ใน
ลาไปก่อน
อี พี หน้า Thank you teacher I'm fine thank you and you.
ครับ Sit down please.